สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับเมื่อนี้เฮาอยู่วัดนะครับมองจอดรถ หน้าตลาด วงเวียนนี่โอ้เต็มเบิดเลยพี่น้องเลย เทศกาลปีใหม่ คนหลายครับคนมาจับใจตลาดหลายครับสิพาไปเบิ่งตลาดขุนหาญ นี่ครับประตูสุ่มประตูโค้งครับ โอ้ คนหิวของ ตลาดสดเทศบาลตำบลขุนหาญครับ นี่โอ้ร้านนี้คนคือหลายแท้ รถจะหลายครับพี่น้องเอ้ย อาหารการกินเต็ม โอ้รถเต็มเลย รถติดเลยแหละพี่น้องเอ้ย มาขามทางมาไล่ดีกว่า โอ้รถเครื่องเสียง อ๋อเฮาสิ ขามทางครับ โอ้รถบ่มีหมองจอดเลย นี่มหาชัยอยู่ขุนหาญ เต็มครับพี่น้อง หอย กล่องละสามสิบบ่ โลละร้อยยี่สิบร้อยแปดสิบครับปู ปู หอยร้อยเก้าสิบกุ้ง สามร้อยห้าสิบ แย่งกันซื้อ <laughs> คนหลายเนาะ เอ้ยพูดอะไร ตัวบอกไงครับกุ้งครับ มหาชัยมาเอง โลละสามร้อยเก้าสิบบาทตัวใหญ่
เกือบไม่ทันพ่อ เกือบไม่ทันเหลือถาดสุดท้าย
ไหน
กุ้งขายดีมากเกือบเกือบไม่ทันเหลือถาดสุดท้ายแล้ว
ถาดถาดสุดท้าย
เนี่ยถาดสุดท้าย
ป้าดพูดนะขายดิบขายดีครับเลย
ถ้ามาช้ากว่านี้ไม่ได้แน่
โอ้เขาแก่เพิ่น สั่ง โอ้หลายครับพี่น้องกุ้งครับเบิ่งกุ้ง
เนี่ยเนี่ยเหลือถาดสุดท้ายแล้ว
ถาดสุดท้ายมาสัตว์สองร้อยเก้าสิบตัวใหญ่ตัวซ้ำหนึ่งเนาะ
ถ้ามาไม่ทันนี่หมดแล้ว อันนี้สามห้าตัว
นี่ ตัวใหญ่มากเลยแหละ ปลาหมึกพุ่น
พี่ของใครสองโลนะครับ
สองแปด
ใครให้ผมเลือกนะสองโลเมื่อกี้
ไม่รู้จ้ะ แต่แต่แต่ของพี่ตัวช่าง
นี่ครับ เอา
พี่ถือถือรอกันสักครู่นะจ๊ะ
ปลาหมึกอะไม่ไม่สดสด เอาเข้าไปเลยครับไปเลือกเอา โอ้ หอยแครงสดๆเลย ออกจากตมใหม่ๆ โลละสองร้อย โลละสี่สิบบาท น้ำยำของไผ่นอ นี่ปลาหมึกใหญ่ครับ สองร้อยแปดสิบบาทครับย่าง หกร้อยพูดยังยังหลายเด้อพูดเป็นกระสอบบักหอย ฮะ เป็นสอบปุ่นนะ บ่เบิดง่ายเด้อ เบิ่งครับ ร้านนี่เต็มเลยครับเทศกาลปีใหม่ ผักก็ขายดีเนาะ สะเดาโลจักบาทเนาะ กำละ สิบบาทอ๋อ โอ้หุ่นนะ อ่าตัวนี้เขียนชื่อนามสกุล หยอดลงกล่องจ้าโอ้สิ่งโศกความบ่นี่ ไวเชอร์ นี่ครับเขียนชื่อไว้ครับพี่น้อง เพื่อหมาน ซื้อแล้วมาเขียนเด้อ เอา โอ้ยเอาเปลี่ยนใหม่ซะนะเปลี่ยนตัวนี้ใหม่เป็นเก้าสิบเอ็ด หมู่สิบเอ็ดเอานี่ก็ได้ คนหลายอำเภอ นี่ เอาหยอดลงไปครับพี่น้องมันมาเนอะ เอาละบาทนี้มาจ่ายเงินเขา ปลาหมึก สดสด นี่ โอ้แถม
พุ่นแล้วพุ่นเอาไปนานน้ำแล้วนั่นเขาแคมให้อยู่
แถมน้ำบ่
<laughs>
ขายดีขายดีเลย
ขายดีขายดี
สดสดได้ปลาหมึกนี่
สดๆเลยค่ะ
ปลาหมึกเอาบ่
ไม่ไม่หนูเอาแต่กุ้งเพิ่น
พี่ตายอันนี้อันนี้เบอร์เท่าไหร่พี่ของแม่เขา สามเก้าบวก พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอผมสักครู่นึงนะ
ตัวใหญ่ๆ
ก็สั่งแต่เมนูกุ้งแล้วก็ไปเอาลูกชิ้นเพิ่นเพิ่นไม่ไม่ชอบปลาหมึกเพิ่นขี้เกียจทำ
เอาละ จ่ายเงินครับพี่น้อง
เป็นเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทครับแม่
เก้าร้อยเจ็ดสิบบาท
กินสองเวลาสามเวลาเวลา
เวลาเดียวกับเบิดแล้ว
<laughs> คืนเดียวก็หมดแล้ว
เบิ่งครับรถโอ้ยรถมาตลาดครับพี่น้อง ขุนหาญเด้อนี่ ตลาดขุนหาญเด้อพี่ บุด เต็ม จอดรถในวัดพี่น้องเอ้ยอยู่วงเวียนนี่เต็มคือกัน บักหอยกับโอ้สุดยอดดีๆเอา
เขาชอบเมนูกุ้งเขาชอบเมนูกุ้ง
มาหาใช่ครับ โทรไปยัง
จะไปเอาลูกชิ้นให้เพิ่นเพิ่นอยากกินลูกชิ้น
อ้าว อ้าวเดี๋ยว
แต่ว่าตรงนี้น่าจะไม่มีลูกชิ้นนะ ตรงนี้น่าจะมีแต่
บ่มีบ่มี เอาพอพอซ้ำนี่สักกันพี่น้องเอ้ย เอามาต่อครับเขาไปเบิ่งตลาดข้างในครับ ไปเอาใส่กรอกเออไปเอาลูกชิ้น นี่ ผู้ใดบ่เคยมาตลาดขุนหาญเด้อพี่น้องเอ้ย
คนเยอะอยู่นะยิ่งปีใหม่คนเยอะ
วันนี้ คนหลายครับ
ปีใหม่คนเยอะมาก
โอ้ยเนื้อสิ้นใหม่ๆแล้วพี่น้อง
รถดัง
สิ้นใหม่ๆบ่ โอ้
ทานไหน
ก้อยเด้อนี่ก้อย
ก้อยก็มีจ้า
ก้อยก้อยโอ้ยสุดยอดอีหลี
ไม่ต้องเดินไปไกล
อ้าวแล้วนี่ตลาดสด
เอาผักมาด้วย
<coughs> เนี่ยครับตลาดภายใน ปลาสดสด <laughs> ยังดิ้นอยู่ เออสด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  เอ้ยกูนะ คนกระดอกกระเดีย
ฝั่งนู้นก็คนเยอะฝั่งนู้นก็คนเยอะ
ปลากะ หลายนี่
ดีค่ะ
ครับโอ้
ชื่ออะไรจ้าโอ้
ว่านี่ ออกมาตลาด
มาสั่งลูกชิ้น
เอาลูกชิ้นร้านเนี่ยเนาะ
อ๋อ
พูดร้านเครื่องเล่นก็อยู่ข้างใน อ่าลูกชิ้น
เอาลูกชิ้นปลา
ชิ้นปลา
จ้าได้แป๊บนึงหมู
น้ำ
อันนี้บอเนื้อล้วน
เนื้อล้วน
อันนี้ลูกเล็ก อันนี้ลูกใหญ่อันนี้ลูกเล็ก
เออเอาเนื้อ นั่นแหละ
เนื้อแบบไหนพ่อ
มันยี่ห้อเดียวกันแหละ
เอายี่ห้อไหนก็ได้เอารส
เนี่ยแบบนี้
นี่น้ำจิ้มก็มีพร้อมทุกอย่างโอ้ย ไปเบิดโซแนลเลยดิ
เพื่อนมักน้ำจิ้มแบบไอ้นั่นน้ำเดียวเนาะ
ปลาแหลกก็มีแล้วปลาแดก
ใช่อันนั้นเพื่อนชอบ
สิบห้าบาท
เอาไปหวานใจกันหน้ามัน
อืม เนี่ยมาใจตลาดพี่น้อง
เอาอันนั้น
ได้ยังก็เลือกเอา นี่เส้นก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยว เมนูก๋วยเตี๋ยวก็อยู่นี่ก็มี สองร้อยสี่สิบห้าบาท
เอาพักไปหนึ่งปลาหน่อย
อืมนี่สองร้อยสี่สิบห้าบาทพี่น้อง อืมบรรยากาศครับโคตรหลายครับพี่น้องเอ้ยคุณนะ คึกคักตลาดคึกคัก
เอาแบบยาวเหรอพ่อ
เอา นี่แบบไหน
มันชอบแบบไหนเอาแบบยาวเลยเหรอ
ยาละห้าสิบครับผม
อันละห้าสิบบาทเอา
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบโว้
สามร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ
ปวด
แบบนั้น
เอาแบบโอ่งน้ำ
โอ่งเอารุ่นไหน
องค์ขนาดเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสองอัน
โอ้ซ้ำนั่นบ่
อ่า
สั้นนั่นว่าเจ็ด
อันนั้นสี่สิบอันนั้นสี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบต้ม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 ไปเลย
ดาวกระจายต่ำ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 เลย
อ่าเปิดงานเลยอ่ะ
ตัวนี้สี่สิบ
ตอนนี้เอาพอซ้ำหนึ่ง
สี่สิบ
นี่อะไรเนี่ย
โอ้
ก็เย็นเหมือนกันไม่มีลูกมือไม่มีอะไร
อ๋อเรียนง่ายเรียนง่ายมั้ย
แบบ
เอาเอา ประทัด
อ้วนถือก่อน
ปวด
หนักนะ
ซ้ำนี่กับ
มือขาวแล้วนี่
นี่ หลายอย่างครับของเหรียญครับ
คุณพี่สี่ร้อยสามสิบบาท
เอาได้แล้วสุดหนึ่งสุดมวน
นี่ค่ะ ชุดมวนทำยังไงมันจะจะไม่หัก
เออก็ถือไป ใช้รถ
แต่มันยาว
เอา
จ้า
จ่ายกับเจ๊เลยสี่ร้อยสามสิบเจ๊
สี่ร้อยสามสิบบาท อืม เอาละจ่ายเรียบร้อยนะครับ เงินพันในข้าวเดียวกับเบิร์ด <laughs> ถ้าซื้อเบิร์ดนี่ว่าธรรมดาได้เป็นหมื่นพี่น้อง
คือสีหวานเด้อ
บ่ต้องใส่ดอก เอาดอก
บ่ใส่ดอกหอม
ต้องเอาดอก เอาผักจักหน่อย ผักยังล่ะ ผักหนึ่งปลาตัวน่ะนั่นเด้ ผักกาด
ผักกาดก็ผักกะหล่ำ
ผักกาดกะกะลำเอา
ต้นหอมผักชีน่าจะเหลืออยู่
อ่า เอาผักไปหนึ่งปลาพี่น้อง โอ้ยตลาดคนหลายครับพี่น้องวันนี้
เดี๋ยวเด้อระบางก่อนเด้อ
ขายดิบขายดี ปาดบอกพริกพริกแดงครับพริกแดงพริกสด มีซูแนวเด้อนี่เด้อมาร้านนี่ ขายเบิดซูแนวเด้อนี่ เออ บ่ต้องไปปลูกให้มันยากพี่น้องเอ้ย ปลาก็บ่ต้องไปเลี้ยงมันยาก เขามาตลาดนี่มีเบิดสุอยาง สวนผลไม้ นานาชนิดพูดแล้ว
ไปเอาส้มให้แกก่อนโลนึงนั่งนั่งรอตรงนี้แหละปวดแขน
เออ สวนพริกสวนผักนี่ก็บ่ต้องปลูก
โอ้ยตัวนี้ทำไมโล
มาตลาด <laughs> ตลาดที่เดียวพี่น้องเอ้ยมีเบิดสุอยางพูดอยากกินผลไม้ก็ไปซื้อผลไม้เอาพุ่นครับพี่น้องเอ้ย ผลไม้บักสมบักแซว ซื้อฝากผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามากบักสม มาตลาดเนี่ยนะครับ เงินพันนี่ปิวเลยดินี่เกือบพันครับพี่น้อง อันนี้ก็สี่ร้อยกว่าบาท สี่ร้อยกว่าบาท เงินสองพันนี่ ซ้ำซิมครับพี่น้อง บ่ท่านได้ซื้ออย่างอื่นเลยนี่ เหล้ายาปลาปิ้งอ่ะบ่ท่านได้ซื้อครับ นี่เทศกาลปีใหม่ มื้อนี้คนหลายเนาะครับเนาะ
ครับมื้อนี้คนหลาย
ขายบ่เศร้าเลยเนาะบ่ทัน
เพราะว่า เขาจะอันนี้
มื้อวานหลาย
หมู่บ้านก็หลายอยู่ครับแต่บ่เท่านี้ล่ะ
โอ้
ว่ามื้อนี้ก็มันกัดไปกินแล้วก็เข้าดาวเนาะ
โอ้โอ้เข้าดาว
แม่
สิเข้าดาวมาแล้ว
มื้ออื่นก็สิป้าไปคือกัน
มื้ออื่นก็สิบางลงแน่
เพราะว่าไอ้
แต่มื้อนี้
เมื่อยลุกบ่ไหว
อืมพอรู้บ่ขึ้นแล้ว
ลุกบ่ขึ้น
เพราะมันนี่กินหลาย
มื้อนี้มื้อนี้แหละมื้อกลับ
เออ มื้อจ่ายเนาะ
กลับมื้อจ่ายมื้อ
ขายบ่เบิดเลยเด้เนาะ ขายเรื่อยๆเลยวันต่อไป
นี่ นี่นี่เขาเฮ็ดตลาดใหม่เขาให้มาอยู่พี่
อืม บ่
มันเลยกว้างมันเลยยาว้
โอ
คนเลยหลายทั้งพี่เลย
โอ้โอ้โอ้
ทุกปี
สุปีขอนไม่พุ่น
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้ไปแล้วบ่
วันนี้เขา ให้ขายได้แต่หน้าบ้านอย่าเลยเส้น
โอ
มั้นก็มีแค่นิดหน่อยบัดนี้เขาอยู่ข้างในเบิดเห็นบ่
เข้าท่าเข้าท่า โอ
ครั้บ
สมพ่อปันก็ขายดีได้อบัดเนาะ
มันเลยเบิ่งครับบัดนี้มันกว้างมันยางง่ายนำ
เออมันยางไงโอ้ย
อยู่พุ่นนั่นหลบแต่ขากันห่มเนี่ย
แมนแมนแมนโอ้นี่
โอ้ดีจังวะครับ
พัฒนาดีขึ้นเนาะครับเนาะ ขุนหาญเฮาเจริญขึ้นเนาะ
เขาจะเฮ็ดหลายอย่างอยู่
อืมอืม
ถนนนี่ก็
โอ้
ทั้งสองฝั่งเลยเขาเฮ็ดไปเทใหม่
เขาอ๋อเท่ไหมเลย
ครับรถแล่นได้
ให้รถแล่นได้บ่บัดเนี่ย
ครับรถแล่นได้
บ่
แต่กันย่างขายของกับบ่ได้ดอก
บ่ได้บ่ได้
แล่นได้
แล่นได้แต่กลางคืน
ครับ
พุ่นละ
ย่ามมาส่งของส่งอย่างนี้
เอาเรียบร้อยแล้วบัดเนี่ย เอาไปแล้วเด้บัดเนี่ย เอาพอๆกันซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะขายของ